การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลายคนอาจกลัวนะคะ แต่หากการเปลี่ยนแปลงนั้นนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ใหม่กว่า แจ๋วกว่า PEA ไม่รีรอที่จะรีบดำเนินการค่ะ ล่าสุด PEA รังสิตปรับลุคใหม่ จะแจ่มแจ๋วแค่ไหนไปติดตามชมกันค่ะ
PEA รังสิตปรับโฉม มุ่ง Service Excellence บริการเป็นเลิศและครบวงจร พร้อมผลักดัน PEA ก้าวสู่การเป็นการไฟฟ้าแห่งอนาคต เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2558 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานเปิดศูนย์สั่งการแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และศูนย์บริการลูกค้า ณ PEA รังสิต โดยมีนายสมลักษณ์กิ่งมาลา ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานให้การต้อนรับโดยนายพรศักดิ์จุฑาการ ผู้จัดการ PEA รังสิตกล่าวรายงาน ณ สำนักงาน PEA รังสิตปทุมธานี ศูนย์สั่งการแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้องนี้เป็นหนึ่งใน 12 การไฟฟ้าจุดรวมงานนำร่อง ตามแผนงานพัฒนาศูนย์วิเคราะห์และแก้ปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง ที่ดำเนินการปรับปรุงห้องเวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ทั้งทางด้านกายภาพ และด้านระบบงาน ให้มีความสะดวกทันสมัย มีการติดตั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง ที่รองรับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้องต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ จากปัญหาไฟฟ้าดับได้อย่างรวดเร็ว สำหรับการพัฒนางานบริการ PEA รังสิตถือเป็นต้นแบบสำนักงานที่มีการปรับปรุงกระบวนงานให้บริการ เป็นแหล่งริเริ่มโครงการใหม่ๆ และทดลองใช้ ก่อนขยายไปยังหน่วยงานอื่นๆ เช่น นำร่องให้บริการ PEA One Touch Service ที่เชื่อมโยงและบูรณาการงานบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวครั้งเดียว เริ่มตั้งแต่พัฒนาสำนักงานให้เป็น Modern Office ปลูกจิตสำนึกพนักงานให้บริการด้วยใจ Service Mind กำหนดเครื่องแต่งกายที่มีเอกลักษณ์ให้พนักงาน Front Office จัดให้มีจุดคัดกรองลูกค้าด้วย Smart Queue มีการนำ SLA Service Level Agreement หรือข้อตกลงระดับการให้บริการมาปรับปรุงกระบวนงานให้มีประสิทธิภาพ มีการนำแผนที่ระบบไฟฟ้า และฐานข้อมูลสารสนเทศทางภูมิศาสตร์มาให้บริการ เพื่อความถูกต้องแม่นยำ และผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถแสดงความพึงพอใจในงานบริการผ่าน Smile Box อีกด้วย
ที่ผ่านมานี้นะครับการควบคุมการจ่ายไฟเนี่ยเราต้องสั่งการมาจากศูนย์ที่อยุธยานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ นำระบบการสั่ง การจ่ายไฟที่ทันสมัยมาติดตั้งที่ตรงนี้เลยนะครับที่ ศูนย์สั่งการแก้ไขไฟขัดข้องรังสิตแล้วก็ยังมีระบบของการรับคำร้องต่างๆนอกเวลางานด้วยที่ศูนย์สั่งการแก้ไฟแห่งนี้นะฮะ เราทำงานกัน 24 ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มีไฟดับไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามดึกดื่นแค่ไหน เรามีคนทำงานตลอดเราพร้อมที่จะให้ออกแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับ รวมถึงการให้บริการขอขยายเขตนะครับที่เราเรียกว่า One Touch Service One Touch Service หมายความว่า ลูกค้าสามารถมาครั้งเดียวนะครับ มาขอใช้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ทางการไฟฟ้ารังสิตเนี่ยสามารถที่จะ คิดประมาณการค่าใช้จ่าย ลูกค้าสามารถชำระเงิน ครั้งเดียวจบเลยนะครับ